ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ชานขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินพอถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป เอามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วเกลียวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินคลายคนพันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปค้าสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนจะนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้า โทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
แต่ก่อนอื่นขอสัมภาษณ์ตัวเล็กก่อนเลยนะคะชื่อน้องอะไรคะ
ได้
ชื่อน้องพอใจค่ะ
อ๋อน้องพอใจ น้อง
ชื่อน้องออมสินค่ะ
โอ้น้องออมสินอันนี้เป็นคุณแม่ของน้องคนไหนคะอ๋อน้องออมสินหน้าเหมือนกันซะขนาดนี้นะคะ
น้องออมสินค่ะ
คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมวันนี้ที่เราจัด
ค่ะ อ๋อวันนี้ก็สนุกดีค่ะกิจกรรมเพราะว่าแม่ยังไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมของครั้งนี้ครั้งแรก
อ๋อ อ๋อปีนี้ปีแรกที่แม่มาเลย
ใช่ปีนี้ปีแรกเพราะว่าเออเด็กๆก็สนุกแล้วมีกิจกรรมให้เล่นหลากหลายค่ะสนุกดีเด็กๆก็ชอบ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวด้านหลัง โอ้ดูท่าจะสนุกมากเลยใช่ไหมคะพอใจ
ใช่ใช่ใช่
สนุกใช่ไหมคะ แล้วคุณแม่ได้ดูน้องเต้นไหมคะได้ไปเต้นกับน้องไหมคะ
อ่าได้เต้นด้วยค่ะ
เห็นว่าอนุบาลมีกิจกรรมเก้าอี้ดนตรีด้วยใช่ไหมคะด้านด้านหลัง
ใช่ใช่เก้าอี้ดนตรีใช่ตอนนี้ก็แบบสนุกมากๆเลย
กำลังสนุกเลย
กำลังสนุก
โอเคค่ะงั้นไม่รบกวนเดี๋ยวให้น้องไปเต้นต่อดีกว่านะคะขอบคุณผู้ปกครองที่ให้ความร่วมมือนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะรู้สึกดีมากเลยนะคะทำกิจกรรมให้เด็กๆได้มีความสามารถที่ว่าแสดงออกในตอนเอ่อของตนเองแล้วก็สร้างความสามัคคีให้เด็กๆรักกันค่ะแล้วก็ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยค่ะ
อันนี้มาดูน้องอะไรคะ
น้องมินนี่ค่ะอนุบาลสองค่ะ
อ๋อน้องมินนี่อนุบาลสอง
อนุบาลสองค่ะ
อันนี้เป็นคุณอ๋อเป็นอาม่านะคะ
อาม่าค่ะ
มาดูน้องสนุกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ สนุกค่ะวันนี้สนุกมาก
ได้มาลำไหมคะ ได้มาลำไหมคะ
ได้ค่ะเล่นเล่นเก้าอี้ดนตรีก็สนุกค่ะ
ได้ค่ะงั้นทางโรงเรียนเราถ้ามีกิจกรรมสนุกจะเรียนเชิญอีก
ได้ค่ะได้ค่ะเต็มที่
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะแม่
ค่ะ
คุณแม่เป็นน้องของ
เป็นยายเป็น
เป็น อ๋อเป็นคุณยายเหรอคะโอ้โหยังสาวอยู่เลย
ย่าเป็นคุณยาย คุณยาย
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมสงกรานต์ของเราวันนี้
แบบว่า อยาก จัดได้ดีมากเลยอะค่ะ
แอบ
สนุกสนานค่ะ
แอบเห็นคุณยายรำมากับเราตั้งแต่ขบวนตอนเช้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะให้ความร่วมมือค่ะ
อืมชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ไปรำกับน้องไหมคะ
เอ้ไม่ได้กลำค่ะนั่งค่ะนั่งดูให้เป็นกำลังใจค่ะ
ตอนตอนเช้าอ๋อ แล้วอยู่กับเราถึงช่วงบ่ายไหมคะ
อะไรนะคะ
อยู่กับเราถึงช่วงบ่าย
อาจจะไม่ถึงค่ะเพราะว่าน้องน้องไม่ไม่ยอมแล้ว
น้องเหนื่อยแล้วร้อน
น้องน้องน้องร้อนแล้วไม่ไหวแล้วจะกลับบ้านอย่างเดียวจ้ะ
รู้สึกมีความสุขกับ
มีความสุขค่ะกิจกรรมจัดอย่างเงี้ยดีมาก
เดี๋ยวมีความรู้ของเราอยู่ด้านหลังเผื่อว่างๆไปเดินเล่นได้
จ้า จ้าจ้า
ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
อนุญาตให้วงดนตรีพัก
อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
สิบวินาทีได้นะคะพักได้นะ
รัฐนาน
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
คะ
มาลี
อ๋อ น้องมะลิ
ให้วงดนตรีพัก
วันนี้น้องมะลิแต่งตัวสวยมาทำอะไรคะ
อ๋อ
มาลำ
มาลาม
เพลงอะไรนะคะรำวงดาวพระอะไรนะ รำวงดาวพระศุกร์ใช่ไหมคะอ่าคุณพ่อได้ดูน้องรำไหมคะ
ได้ดูครับ
คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับได้เอ่อได้เห็นกิจกรรมของน้องครับแล้วก็ได้เห็นกิจกรรมของโรงเรียนที่ให้ความสำคัญกับนักเรียนครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เอ่อมีการกิจกรรมเอ่อเทศกาลที่สำคัญของไทยด้วยครับ
สนุกไหมคะวันนี้ พาคุณพ่อมาสนุกใช่ไหมคะ เดี๋ยวชวนคุณพ่อเล่นน้ำด้วยนะคะ เอาไหม
ได้ครับ
ชวนคุณพ่อเล่นน้ำไหม
พี่พี่อนุบาลสามพร้อมหรือยังคะน้องอนุบาลสองมารอเราหน้าประตูกดดัน
ได้เตรียมปืนฉีดน้ำมาแล้วครับ
อ๋อเตรียมปืนฉีดน้ำมาให้แล้วด้วยพร้อมมากเลย
เราใหญ่แล้วค่ะ น้องอนุบาลสองกดดันเราใหญ่แล้ว
ครับโอเค
โอเคค่ะขอบคุณนะคะพ่อเดี๋ยวมีกิจกรรม
ขอบคุณครับ
สลับนะคะเดี๋ยวเราจะไปเล่นเก้าอี้ดนตรีกันนะคะ
ดีๆ ทางโรงเรียนเราก็จะเชิญคุณพ่อมาอีกแล้วก็มารำอีกนะคะ
เตรียมแรงให้พร้อมเตรียมเอวให้พร้อมนะคะกลุ่มที่เล่นกลองตาอยู่มาเปลี่ยนเป็นเล่นเก้าอี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะอันนี้เป็นคุณพ่อของน้องคนไหนคะ
ครับผม น้องตันหยงครับ
อ๋อ น้องตั้งโยงปสี่อ่า
ชั้นป สี่ครับผม
ค่ะ และคุณพ่อมาร่วมกิจกรรมกับน้องวันนี้ คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็มีก็รู้สึกดีใจนะครับพอดีที่ได้ที่ลูกสาวได้เข้าประกวดกับได้ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ประกวดหนูน้อยสงกรานต์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
น่ารักมากเลยแอบเห็นแต่งตัวเดินอย่างมั่นใจ
ครับผม <laughs> เขาชอบทางนี้อยู่แล้วครับ <laughs> ครับผม
อ๋อค่ะและกิจกรรมโรงเรียนเราสนุกไหมคะพ่อ
ก็สนุกครับก็มีความรู้นะครับคุณพ่อก็ได้เดินดูอ่าซุ้มให้พวกให้ความรู้ก็ดีนะครับผมครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นการให้ความรู้คู่กับความสนุกสนานไปด้วยเลยนะ
ครับ ครับ ให้ผู้ปกครองได้รู้ด้วยนะครับ ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะงั้นถ้าโรงเรียนเรามีกิจกรรมสนุกสนุกหรือว่าได้ความรู้อะไรอีก ทางโรงเรียนขอเรียนเชิญคุณพ่อมา
ได้ครับผมได้ครับ
ณโอกาสนี้เลยนะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามนะครับ ชื่อน้องอะไรครับ
อาราวิน
อ๋อ ชื่อเล่นชื่อน้อง น้องอะไรครับ น้องโอบใช่ไหมครับ อ๋อ น้องโอบ เคยสอนค่ะ น้องเป็น leader ด้วยใช่ไหม เป็นหัวหน้าห้อง นะวันนี้คุณแม่มากับน้องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ มาร่วมกิจกรรมกับน้องวันนี้
ก็เห็นกิจกรรมที่จัดค่อนข้างหลากหลายอะนะคะ แล้วก็ คุณครูทุกคนมีความตั้งใจที่จะให้เด็กๆได้ร่วมทำกิจกรรมทุกอย่างเลยนะคะ
อืมขอบคุณค่ะ
เห็นถึงความใส่ใจของคุณครูทุกท่านนะคะ
สนุกไหมคะ
แล้วก็เด็กๆรู้สึกสนุก
อืมสนุกเนาะ
แล้วก็ยังยังรอเล่นน้ำ <laughs> ใช่ค่ะ
อืมรอเล่นน้ำใช่รอเล่นตอนบ่ายใช่ไหมคะ เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนไหมครับ
เอามาค่ะ
อุ้ยมีปืนฉีดน้ำด้วยค่ะ
อย่าเพิ่งฉีดนะ
นี่ปืนฉีดเดี๋ยวฉีดใส่คุณครูตกใจเลย
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวโรงเรียนก็จะจัดกิจกรรมดีๆ สืบสานวัฒนธรรมไทย ทั้งไทยแล้วก็สากลควบคู่กับวิชาการต่อไป เดี๋ยวก็จะเรียนเชิญคุณแม่มาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ ค่ะหนูขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่หน่อยนะคะ อันนี้คุณแม่เป็นผู้ปกครองของน้องคนไหนคะ
ค่ะ อ่าของจ้าจ๋าค่ะ
อ๋อ น้องจ๋าจ๋าลำนาฏศิลป์เมื่อสักครู่นี้เลยใช่ไหมคะคุณแม่ได้ไปดูไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ดูค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องลำเห็นนำคนอื่นเลยลำนำจำท่าได้
ก็ดีค่ะ เอ่อ อ่าใช่เขาชอบค่ะเขาอยากเรียนขอไว้ตั้งแต่แบบก่อนที่จะปิด
อืม
summer แล้ว
อืมค่ะแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะกับกิจกรรมวันนี้ที่โรงเรียนเราจัดขึ้นมาค่ะสงกรานต์
อ่าว่า อ๋อดีค่ะรู้สึกว่าก็สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของประเทศไทยได้ก็มีความฐานความรู้ให้ด้วยค่ะให้กับเด็กๆค่ะให้เด็กๆร่วมกิจกรรม
ค่ะ อืม อืม อ๋อทาง อ่าสนุกด้วยแล้วก็มีความรู้ไปด้วยใช่ไหมคะคุณแม่และนี่คุณแม่กลับเลยไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าเวียนฐานกับน้องๆต่อคะ
ก็รอเขาก่อนค่ะแล้วก็เราจะเวียนฐานก่อน
อ๋อ เออได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวโรงเรียนเราจะจัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาใหม่แล้วก็จะเรียนเชิญคุณแม่มาอีกทุกกิจกรรมเลยนะคะ
ได้ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณโรงเรียนเช่นกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะอ่าอันนี้เป็นคุณพ่อของน้องอะไรคะ
เอ่ออภิชยาครับน้องอาย
อ๋อน้องอภิชยา อ๋อ อภิชยาน้องเรียนรำกับนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
วันนี้คุณพ่อได้ได้มาดูน้องรำไหมคะ
มาดูครับมาดูได้เข้ามาดูแล้วก็ได้ถ่ายวิดีโอเก็บเป็นความเอ่อบันทึกไว้เป็นความทรงจำด้วย
เพราะ อ๋อ ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็กิจกรรมของสงกรานต์
แบบ ค่ะ ค่ะ
ก็มีมีทุกปีนะครับที่โรงเรียนนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เด็กๆสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทย
อื ม ค่ะ
แล้วก็ทำให้ผู้ปกครองได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณพ่อมากเลยนะคะ
ครับ
ไว้มีโอกาสหน้าโรงเรียนก็จะทำกิจกรรมดีๆ แล้วก็เรียนเชิญผู้ปกครองมาร่วมกับพวกเราใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ